เดี๋ยวนี้ขอบคุณนะ
อ่ะ
ภาษาการสักนะครับทุกคนนี้
กุตัวการัน
แต่การันนะครับการัน
อ่ะพระองค์อะไรการันคะ
นี่สิรู้ประดิษฐ์
พระเดี๋ยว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 พระสงฆ์พระสงฆ์ไม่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 พระสงฆ์พระสงฆ์อะไรการัน พระสงฆ์อะไรการัน
สูง
อะไรการัน นี่อันนี้การัน โอเคต่อไปประดิษฐ์
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์ประดิษฐ์ประดิษฐ์อันนี้ประดิษฐ์ นี่ ประดิษฐ์นี่การัน ถอฐาน ลบเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะพี่เตพี่เตอย่าพึ่งพี่เตผิดผิดผิด ประดิษฐ์อะไรกัน ถอ อ่า ฐานการัน ต่อไป ต่อไปพลักษ์พลักษ์อะไรการัน พลักษ์อะไรการันลูกเนี่ยสอ นี่การันนี่อันนี้การัน พลักษ์อันนี้การันค่ะนี่ อ่าต่อไปไม้จันไม้จันอะไรการัน
ไม่อ่านว่าอะไรอะ
ตัวการัน
ตัวการัน
อันนี้อ่านว่าการัน เติมตัวการัน ไม้จันไม้จันอะไรการันพี่เต ไม้จันทอนอการัน ทอนอการัน อ่าต่อไปดวงจันทร์ดวงจันทร์อะไรการัน
ดวงจันทร์
อ่า ดวงจันทร์มันมีไหม
อื
จันทร์
ม
จันทรอกับจันทร์ ทอนอ อันนี้ดอกไม้จันทร์จันทรออ่า ต่อไปมังคุดมังคุดอะไรกัน มังคุด เมยมักคุเทศอะไรกันกอ กอไก่กันหิวใช่ไหมหนูได้กินข้าวหรือยัง ตอนเที่ยงได้กินข้าวหรือยัง
นี่แหละ
วันเสาร์วันเสาร์อะไรกัน ไปเตวันเสาร์อะไรกัน รอการัน ต่อไปประจักษ์เหลือตัวไหนตัวสุดท้ายประจักษ์อะไรกัน อ่าอันนี้อ่านว่าอะไร
อืม พระโอนรถยนต์พระสนประดิษฐ์ พระสันรัต
พระลักษณ์
ประรัตพระไม้จันทร์ดวงจันทร์มะคุเทศ
มัคคุเทศก์
มะคุเทศวันเสาร์ ประจักษ์
อ่าถูกต้องอ่าตรวจ
โอเค